สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูออนก็จะมาสอนเด็กๆ หน่วยวันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปีนะคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องวันแม่แห่งชาติ เราก็มาท่องกลอนก่อนนะคะ วันนี้คุณครูออนก็มีกลอนชื่อเรื่องว่าใครเอ่ย ใครกันเอ่ยที่อุ้มชูเลี้ยงดูเรามา ใครกันหนารักเราดั่งแก้วตาดวงใจ ใครกันเล่าให้เราศึกษาสมดังฝันใฝ่ เพื่อหวังให้เราได้ดีมีสุขเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่คือใคร แม่คือมารดาผู้ให้กำเนิดโดยต้องอุ้มท้องนานถึงเก้าเดือน สัญลักษณ์ของวันแม่นั่นก็คือดอกมะลิ ดอกมะลินั้นมีสีขาวนะคะ ซึ่งสีขาวหมายถึงความรักอันแสนบริสุทธิ์ค่ะ โดยในกิจกรรมในวันแม่นะคะ ก็คือนำดอกไม้พวงมาลัยมากับคุณแม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังไปทำบุญไหว้พระที่วัดด้วยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่ครูออนจะมอบหมายนั่นก็คือ หนึ่ง ฝึกท่องคำกรใครเอ่ย ให้เด็กฝึกท่องคำกรนะคะ แล้วก็อัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ สอง ถ่ายภาพคู่กับคุณแม่ หรือผู้ปกครอง หรือคนในครอบครัว ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเราอนุบาลสามนะคะเด็กๆ เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดอย่างหนัก ครูออนนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ